เมื่อพูดถึงประเทศไทย หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะพูดถึงเรื่องของเกษตรกรรม เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรมโดยแท้ จังหวัดหนองบัวลำภูก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ทำการเกษตรกันแทบทั้งจังหวัด คนส่วนใหญ่มักใช้จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นเพียงแค่ทางผ่านเพื่อจะไปสู่จังหวัดอื่นๆ ซึ่งหารู้ไหมว่าเส้นทางนี้เนี่ยมีของดีมากมาย ที่รอคุณไปสัมผัส ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ก็ลองมาดูกันเลยค่ะ
พ่อเริ่มเฮ็ดเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบแปด
ทำไมถึงคิดอยู่ดีๆก็แบบมาทำเกษตรอินทรีย์คะเริ่มต้นจากยังไงหรือแนวคิดอะไรยังไงอะคะ
มันมีหลายเรื่องหลาย หลายหลาย หลายแนวคิดที่พ่อได้ อ่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แล้วก็เข้าใจว่า อ่า เกษตรอินทรีย์มันมันคือทางออกของประเทศไทยเรา ฉะนั้นเพราะเกษตรอินทรีย์มันเป็นทางเลือกที่ดี สำหรับประเทศไทย และมันก็ดีต่อ อ่าผู้ทำแล้วก็ผู้กิน อ่า ฉะนั้น พ่อจึงตัดสินใจว่าเออ เอาแนวทางนี้
ข้าว นับว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยมาเนิ่นนาน แล้วจะดีแค่ไหนล่ะคะ ถ้าเราได้กินข้าวที่ปลอดภัย ปราศจากสารเคมี อย่างที่นี่ นาข้าวอินทรีย์พ่อหนูคูณค่ะ
เฮามาเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน เริ่มต้นจากเห็ดอินทรีย์ โดยมีประธานกลุ่มประธานศูนย์ของเฮาก็คือคุณวิพัฒน์ ค่ายเพชร เข้ามาร่วมให้การสนับสนุนในบางสิ่งที่ว่า มาต่อยอดนะคะ อ่า ตอนแรกก็ต้องต้องบอกว่าอาชีพหลักตอนแรกคือซื้อขายเครื่องจักรกลหนักนะคะ อยู่กับเครื่องจักรอยู่กับ อ่า พวกสิเป็นพวกน้ำมันพวกหยังมันอาจสิมีสารมีเฮ็ดให้สุขภาพบ่ดีมาพักหนึ่งมีอาการบ่สำบายมาพักหนึ่ง แล้วทีนี้ก็ พี่พี่หล้าเอิ้นว่าพี่หล้าซะเนาะคุณพิพัฒน์เอิ้นว่าพี่หล้าเพิ่นเข้ามาแนะนำเรื่องเห็ดเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ โดยที่เรามีพื้นที่อยู่แล้วก็เลยเอ๊ะ ปกติแล้วเป็นคนชอบทานเห็ดนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมาเริ่มว่า สุขภาพเราต้องมาก่อนเงินเงินทองบ่สามารถสิช่วยเราได้ อ่า
ค่ะคืออยากทราบว่าแบบเล็งเห็นถึงความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ยังไง
คือไปศึกษาในเรื่องเห็ดไป อยู่ทางบุรีรัมย์ไปเข้าศูนย์คอร์สอบรม ก็เรื่องเฮ็ดเห็ดอินทรีย์นี่แหละก็ได้ไปเรียนรู้มาแล้วก็เบิ่งว่าเออมันเป็นประโยชน์ ในเมื่อถ้าเราเฮ็ดขึ้นมาจุดนี้ได้จริงหนึ่ง เราสามารถช่วยชุมชนของเรานี่มีรายได้ได้ประมาณนี้นะคือที่มาก็มีตั้งแต่ความรู้ แล้วก็ไปศึกษามาให้แค่นั้นคือเราบ่มีเงินทุนเฮ็ดทุกอย่างเราสามารถเราใช้ทุนเราเองก็เบิดหลายเนาะก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าสิมีหน่วยงานเพิ่นเข้ามาเบิ่งเราก็โดนก็ใช้เวลาโดนแล้วเราเฮ็ดกันแบบว่ากลุ่มไทบ้านไทบ้านนะเคยจัดอบรมจัดประชุมจัดอบรมเอิ้นไทบ้านก็เด็กน้อยๆผู้เฒ่าจั่งสิมาอัดก้อนเห็ดเนาะเราเฮ็ดเริ่มแรกๆอันนี้ก็มีความสุขเพราะว่าเจ้เราก็มีความสุขของเรา
ถ้ายังมีลมหายใจ ยังสุขภาพดีอยู่ ขอจะทำแต่อาหารปลอดภัย วรลักษณ์ สิงห์บางยาง
ทำไมถึงถึงเริ่มทำอะ
เอ่อที่อยากมาทำสวนเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ชอบทำสวนหรอกครับ แต่ว่าพอดีแฟนเนี่ยเขาต้องกลับมาดูแลแม่เขาแล้วก็มีมีที่สิบเก้าไร่แล้วก็ เลยเป็นที่อ่าเขาไม่อยากอยู่เฉยๆก็เลยอยากทำการเกษตรก็เลยมาลองทำเกษตรดูปรากฏว่าทำแล้วมันเกิดรายได้ แล้วก็รายได้บางทีมากกว่างานประจำเรา เราก็เลยลองมาศึกษาพอศึกษาปุ๊บเออมันเป็นไปได้แล้วออกออกทำการเกษตรครับ
อ๋อแล้วจากวันที่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้นี่พี่บอยคิดว่าแบบประสบความสำเร็จยังไงบ้างคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่ถึงที่สุดนะครับ แต่ก็คือ ตัวชี้วัดที่ว่าเรามาทำตรงนี้คือว่าหนึ่งเรามีความสุขได้อยู่ครอบครัวเราเป็นการเกษตรที่ ที่ปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะครับก็ครอบครัวมีความสุขแล้วก็ชุมชน เราทำเกษตรอย่างนี้เราจะเป็นครบวงจรนะครับเป็น ท่องเที่ยวเกษตรนะครับเป็นช็อปแชร์ชิมลูกค้าก็จะเข้ามาที่สวนเรานะแล้วก็จะมาชมสวนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมาซื้อของที่สวนเราชุมชนแล้วก็จ้างชุมชนเข้ามาทำงานแล้วก็เกิดก่อเกิดรายได้นะครับก็เรามีความสุขชุมชนมีความสุขแล้วก็คนที่มาก็ได้รับของที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพเขาครับ เกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นเกษตรธรรมชาตินะครับ เราไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีนะครับเมื่อเราไม่ใช้สารเคมีเราไม่มีต้นทุนการผลิตนะครับไม่มีการต้นทุนการผลิตแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมีรายได้ที่ที่สูงขึ้นแล้วก็ ผลผลิตที่ได้ก็ปลอดภัยสำหรับตัวเราแล้วก็ผู้บริโภค
ตรงนี้เขาเรียกว่าคุ้มคำใหญ่ครับ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นเกษตรที่จริงแล้วตรงนี้พื้นที่มันจะเป็นหิน ส่วนมากทำเกษตรอย่างอื่นไม่ค่อยได้
อืม ค่ะ
เราก็เลยดูสภาพแล้วปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นก็เลยต้อง มาทำเป็นลองทดลองปลูกเป็น เกษตรอินทรีย์แบบ ระบบโรงเรือนนะครับ
อ๋อ พี่เริ่มต้นทำมานานหรือยังคะ
ตัวนี้ทดลองทำมาสามปีแล้วครับ เริ่มต้นเราจะทดลองทำที่แปลงนี้ก่อนครับแปลงแปลงแรกที่ อยู่ด้านหลังนี่นะ
อืม
ทดลองอยู่สามอยู่สองปีพอเราได้ผลได้ข้อมูลแล้วเราก็มาเริ่มทำปีที่สาม
อ๋อ
เราก็มั่นใจแล้วว่าตอนนี้เราทำได้ผลแล้ว ตรงนี้ เกษตรอินทรีย์ตอนนี้นะผู้บริโภคเขาก็ไว้ใจเราเราก็
นี่ใช่ไหมคะ ค่ะ
เราก็ตัวเราก็สุขภาพดีด้วยที่เป็นเกษตรอินทรีย์ที่ปลอดสารพิษครับ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลย การทำเกษตรอินทรีย์มันดีตรงที่ว่าตลาดมันมันง่าย แล้วก็ราคาดี
ค่ะ
แล้วก็คนทำก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็ ลูกหลานที่เราได้ก็ได้ทานผลไม้ที่ปลอดภัยด้วยครับ
ทำไมถึงคิดอยากจะมาทำเป็นเกษตรอินทรีย์อะคะ
คือถ้าเรา ใช้แบบว่าปุ๋ยตามท้องตลาด นะครับมัน
ปุ๋ยเคมีอะไรเงี้ย
อืมปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดก็รู้สึกว่า ของนี่สิบ่ มัน เราใช้แล้วมันบ่แปลกตา
ค่ะ
ถ้าเรามาเฮ็ดของเราเองแบบว่า ผมนำ อ่าพวกกากถั่วเหลือง
อืม
ผมต้องไปซื้อกากถั่วเหลืองมาเฮ็ดมาเฮ็ดปุ๋ยใส่ของพวกนี้พวกนาวพวกหยังที่ ที่มันได้ผลได้เร็ว
อืม
มันมีความเจริญเติบโตเร็วกว่ากันแล้วก็ความแตกต่างกันหลาย
ค่ะ
เราบ่ต้องไปอาศัยยาฮอร์โมนยาพวกฉีดกำจัดศัตรูพืชอิหยังต่างๆบ่ต้องใช้
อืม
เรามาใช้ตัวนี้เราใช้กากถั่วเหลืองมาเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ทำเองเฮ็ดเอง
การที่ได้มาทำอาหารพื้นบ้านร่วมกับพี่ๆน้องๆที่นี่นะคะ อาจจะดูเป็นเพียงแค่อาหารธรรมดาธรรมดา แต่ที่จริงแล้วมันมีความพิเศษมากค่ะ ความพิเศษมันอยู่ตรงที่วัตถุดิบ ที่เกิดจากความใส่ใจ ของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
ถ้าสิถามว่าพ่อทำมานานหรือยัง ก็ถือว่า ใช้เวลาประมาณครึ่งชีวิตของพ่อ นะครับก็บ่ต่ำกว่าสามสิบปี แต่แต่ก่อนเนี่ยพ่อบ่รู้จักว่านี่คือ เนาะเศรษฐกิจพอเพียง บ่รู้จัก แต่ตอนหลังประมาณ หลังๆมาประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่ามานี่ จังเริ่มรู้จักว่าเศรษฐกิจพอเพียงจังเริ่มรู้จักว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสุดท้ายในช่วงที่รัฐ ประเมินเป็นปราชญ์ชาวบ้านก็จังได้ไปศึกษาอบรมเนาะ ศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของ นำทฤษฎีใหม่มาใส่ควบคู่กับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จังได้ฮู้ย้อนหลังขึ้นไปไปคิดย้อนหลังขึ้นไปว่า โอ้เฮ็ดมาโดนแล้วแต่บ่ฮู้จักว่านี่คือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใส่ควบคู่กับทฤษฎีใหม่ครับ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะครับ เป็นเรื่องของ จิตใจ และความเพียงพออยู่กับใจ บ่ได้เอา เงินบ่ได้เอา โตชี้วัด เป็นทรัพย์สินของของเงินทอง นะครับ แต่ว่าเบื้องต้น เอาใจเป็นตัวชี้วัด เอาใจนี่เอาหยังมาวัดเนี่ยอย่างหน่อยต้องวัดด้วยคำว่าพ่อ พ่อพ่อหยังครับคำว่าพอเพียง มันต้องวัดที่ อาหารการกินให้ต้องเพียงพอ เพราะอย่างหน่อยเขาคือเกษตรกรนี่
โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะคะทานอาหารฟาสต์ฟู้ดใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบนะคะ รู้สึกแบบตัวเองสุขภาพก็ไม่ได้ไม่ได้ดีอะไรอะค่ะ แต่แบบพอ เราเปลี่ยนเรามาอยู่ที่หนองบัวลำภูนะคะ ได้สัมผัสชีวิตของชาวบ้าน ได้เรียนรู้วัฒนธรรม โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินของที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบสุขภาพดีขึ้นนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากๆเลย ไม่ว่าจะแบบพวกเอ่อผักอินทรีย์ผลไม้อินทรีย์นะคะ ที่เขาแบบไม่ใช้สารเคมีเลย รู้สึกว่ามันแบบสุดยอดมันเจ๋งมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครว่างๆหรือว่า แบบอยากไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็เชิญมาที่หนองบัวลำภูได้นะคะ